2 1 โอเคก็สวัสดีครับอยู่ผมนะ GameRGhostTV อยู่ในใครครับ ARK สู้ครับนะหรือไหมครับ ARK นี่เองนะครับอยู่ครับ
โอเคครับผม JOZ GAMERTV นะครับ
โอเจ นะครับโอเค ก็อยู่ใน part ที่4แล้วนะครับ part ที่4แล้ว
ภาษี
part นี้ทำอะไร
พี่ ผมว่า อาจจะฟาร์มของแล้วก็ไปลงนรก หาของนะพี่
ลงนรกเลยเหรอขอโทษ
ลองทำดูก่อนได้ไหม
อ๋อ
ถ้าหาเพชรเจอนะพี่นะ
เดี๋ยวนะ
เพชรคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่
หาเพชรเจอนะถ้าไม่เจอนี่ RIP นะ
ไม่เจอก็ RP ถ้าเจอเพชรทีนี้
แต่โจสเกมเมอร์นะ RIP
<laughs>
โอเค
โอเค
นะ พร้อมลุยพร้อมลุย โอเคก็จะเก็บก่อน เก็บของ โอ้ย ที่กดพร้อมแบะ เอาลงเหมืองที่ไหนเรียนเนี่ย
หาหลุมตรงนู้นได้พี่
ลงไหน
หลุมที่เคยไปอ่ะ
ที่เคยไปมันไม่มีไม่น่าจะมี
อยู่ไหนแล้ววะ
ขุดเอาเลยก็ได้ปะหาหลุมแล้วหาที่
ขุดเอาเลยเหรอ นี่หลุมนี่หลุมนี่หลุมนี่
ทำเลดีแล้วขุดอ่ะ
หลุมเนี่ยพี่
มันมีที่เก่ามันไม่ค่อยมีอ่ะขุดหาหมดแล้วนะ
ก็คือขุดไปเรื่อยๆไง
อ๋อ
ขุดต่อไง
หาทางทำเลดีๆแล้วก็ขุดต่อ
ครับ
ทำเลดีๆหาที่เราที่ทำเลดีๆกันโอ้ย
ไปไหนดี ยิ่งลงลึกอาจจะยิ่งเจอของดีนะพี่นะ
อ๋อ อย่างที่ตรงนี้มันมืดไปอยู่เลย อ้าวทอดหมดเลยเนี่ย
ทอสไม่มีพลังงาน
มีอย่างนี้ด้วย
<laughs>
ถึงไหนแล้ว
เจอโคก็ลองขุดนะครับ อย่าเป็นคนรังเกียจโคนี่
ครับ อืม อืมโอเค เกลียดโค
ฮ่าฮ่ารังเกียจโค
เดี๋ยวจะเกลียดโคกันเลย โอ้โหโอ้โหทำไมโคมันเยอะอย่าง นี่โคหรือเปล่าไม่ <coughs> โอเค
พี่ไปขุดต่อเลยไปขุดดิ่งลงมาเลย
อ้าว ไป ดิ่งเลยไปทำที่อะไรนะ Y56 มันเยอะจุง อ่ะขุดขุด โอ้ เฮ้ยชิบ โอ้ โอ้ชิบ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  โอ้ ว้าว ว้าวเกือบตาย อิบราเอ๋ย
พี่ของดีไหมพี่
ไม่เจอแต่เหล็กอะ
นั่นแหละของดี
เกือบตาย อุ้ยเหล็กเยอะอยู่ เหล็กเยอะให้ได้
นี่ฟอสซิล ขุดดีกว่า นี่นะฟอสซิลมันสามารถให้ผงกระดูกมานะครับ
ของฟอสซิล
จะให้กระดูกมา แล้วเราสามารถเอาไปทำอะไรวะ
ให้กระดูก
ทำเครื่อง tuner เกี่ยวไหม
โอเค
โอ้โหนี่เป็นหลุมใหม่
โอเค
skeleton skeleton
จีจีจี ว้าว โอ้โห
creeper creeper พี่
อี
ตู้หุ่ม
ว้าว
นี่ iron ครับ นี่คือฟอสซิล ขุดเรื่อยๆครับ
มีอาหารไหมเนี่ย เออ
ลาก่อย
ทีเดียว ทีเลี่ยงเลย โอเค จี เลี่ยงเลย
ไม่
เลี่ยงคู่เลย ได้ฟอสซิลมาเยอะแยะเลย ฟอสซิล โอ้วิ่งไปวิ่งไป ทางนี้ทางนี้เปล่า ทางนี้ดีกว่าลืม โอเคเราไปที่เก่าครับ จะทำให้เรื่องของเราดีกว่านี้ ดี โอเคไปต่อไปต่อ โอเคเดี๋ยวไปทางเดิมทางนี้กัน
เดินหน้าต่อครับ มันหลุมไหนแล้ววะ ลืมละ
หลุมที่มันลึกลงล่างอ่ะหลุมล่าง
กำ
มันจะบอกที่ตายเราอยู่อะ
ใช่ใช่ใช่ กำลังมุ่งหน้าตรง
โอเคมา โอเคไปลุยเฮ้ย เอา นะครับ
มีอะไรบ้างเอ่ย โอ้โหโคเต็มเปี่ยม
โอเคครับใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืม คอมเมนต์นะครับอยากดูเกมอะไรอื่นๆหรือว่าอยากดูโปรเจกต์ไหมครับอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
จะดูอะไร
ต้องการคอมเมนต์นะฮะนะ
<laughs>
ได้รู้
คอมเมนต์คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
ดีมาก สามารถเอาไว้
อุ้ย อุ้ยยอ
ทบทวนเนื้อหานะครับ
ใช่ ต้องเรื่องหา ขีบมอนเยอะนะ ต้มมอนเอือก
เยอะมาก โอ้โห
ซอมบี้มีดาบอ่ะอุ้ย
ตายรัวๆเลย
ได้ เหล็กนี่7อ่ะ
<laughs>
<coughs> ขุดเหมืองในบ้านดีกว่าไหม
เหมือนในบ้านนะ
ดีสุดแล้ว
จะดีหรือ
โอเคเดี๋ยว เผานี่นั่น โอเค ลงทางไหนดีทางนี้ก็ได้ โอเค
พี่ทำอะไรเดี๋ยวผมลองหาเหล็กดู
อินดี้ครับอินดี้
โอ้โหเหล็กบานครับ
ขุดลงเหมือนในบ้านนะครับอินดี้มาก
เฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเฮ้ย ได้ยินเสียง spider นะครับ
ไม่อินดี้ไม่รู้ว่าไงละ
ชิบหายแล้ว
อะไรล่ะ
ของต้านนอ
แคตเตอร์เดย์นี่ใครไม่ไปตาที่พลาดมากเลย โอ้แบบแจมแมวครับบอกเลย
<laughs> ผมนี้อด บ้านอยู่ห่างไกลดินแดน
IP
โอ้โห
แต่โจสนะ
ซอมบี้ถือดาบ
และตีมันให้ตายเลย
อาจจะ เกือบมอง โอ้โห เหมือนนี้ของเยอะแยะมากพี่ น่ากลัว creeper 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 creeper
โอเคมันทางขึ้นแล้ว
creeper โอเค
โอเค ครับ
ขุดเหล็กต่อครับ
ให้เหล็กได้เหล็กสมควร ได้เหล็กพอสมควร โอเคไป โอเค ฟอสซิลหรือเปล่าไม่ใช่โครงกระดูกเอามาทำไม What happened เฮ้ย ลง 4 5 4 4 4 2แล้วเหรอ
โอ้ skeleton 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 พี่โค้ดเหมือนนี่ใหญ่มาก
โอเค ป่ะ โหใหญ่ดิ เลยเอาเหมืองที่บ้านไงแบบใต้บ้านเลยอินดี้ เหมืองใต้บ้าน
เหมืองใหญ่มักจะมีของดีนะครับ มีของดีและมีของใหญ่ด้วย
ใช่
เกี่ยวไหม
ไม่รู้ดิ
<laughs> ผมเห็นเหล็กเยอะแยะเลยอะ
เก็บมาเยอะทำไว้ทำชุดเกราะ
ขุดดีกว่า เนาะ
จะได้หนาๆหน่อย
ได้ถึกๆได้เป็นการเล่น
ทายกันเล่นครับนะ
<laughs> ตั้งไว้ตั้งไว้
มีการคุยคนทักด้วยสักรอบไหม เดี๋ยวบอกกันแคสเกมอยู่
สักรอบไหม
แคสเกมอยู่นะ ไม่เล่นมีคนชวนเล่น Dota 2นะครับแต่ไม่เอาครับแคสเกมอยู่ไม่ได้
จะถู
<coughs> ไม่เล่นนานเนี่ยกี่ปีวะไม่ถึงปีดิกี่เดือนแล้ว ปี
ผมว่าดอต้านี้เล่นยากนะ
เดือน ยากนะเล่นยากอยู่ เกมแบบ
แบบคนที่แบบเล่นแอลมาก่อนอะแล้วไปจับดอต้านี่ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ โอ้ยากเล่นยากเลย
เราต้องฝึกมาเล่น
จี ยีการ โอเค เหล็กได้20ก้อนแล้วไว
ตอนนี้ผม
เหล็กมีทั้งหมด 25แล้วโอเค
24 iron เอ้ยซอมบี้ โอ้
ขอ
เกือบมองนะครับ
ชื่อมองนะเจ๊
ฮะ
มอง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  ชื่อมองนะแซะ แซะแซะ แซะแซะชื่อมองนะแซะ มองเงี้ยวเป็นมองเรนโบว์นะครับ โอเคเดี๋ยวปักพอดไปก่อน <coughs> เจอเพชรนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียกเราจะเปิดลุงพีเจอเพชรนะเพราะจะได้เจอเพชรครับ ว่าชั้น21ละ20ละ29ชั้น19แล้ว 19ชั้น7ชั้น16ละ ชั้น15เฮ้ยเจอแร่อะไร ว้าวแร่อะไร อู้ เจอแร่อะไรไล่ อ๋อ อะไร มันคืออะไรพวกนี้ มีของแปลกๆด้วยแฮะ ขุดแนวนี้บ้าง ไป ยาวๆ อุ้ยคืออะไร ว้าวมันคืออะไรอ่ะ อู้ ว้าว ของแต่ละอย่างนี่แบบ อะไรบ้างเนี่ย อู้ โอเคพุ่งไป โอ้อะไรเนี่ย อะไรอ่ะมันคืออะไร อ้ายไม่เข้าใจ อุ้ยเจอลาวาด้วย ลาวาไหล ขุดเรื่อยๆ ขุดลาวา
โอ้หัวร้อนแล้วเดินไหนไม่ได้เลยอะ
โอ้แหลกแหลก โอ้ร้อนแคสเกมมิ่ง เจอแต่เหล็กฮะ อื่นไม่เจอเลย เพชรสักหน่อยก็ดี เพชร3ก้อน
ถ้ามีเพชรนี้ผมจะขอบพระทัยมาก
ก็ดี ใช่ จงลอยมาเดี๋ยวนี้เพชร เพชรต้องลอยมาสิ
เออ
<coughs> เพชรไม่ลอยไม่ได้นะเพชร เราขุดมั่วเดี๋ยวเผื่อเจออุ้ยเจอทอง เจอแต่ทองเว้ยเจอทอง
เหล็กก้อนเดียวก็เอาครับ
เจอแต่ทองจีจี อ๋อตอนนี้เนี่ยกินเท้าแล้วโอ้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  เน็ตจ๋า ได้ยินไหมว่าปวดจุง โอ้ย ข้างหน้ามีอะไรอ่ะดูซิข้างหน้า เดี๋ยวบอกว่าเป็นลาวาเดี๋ยวคุณเตือนคุณบิงเลย แน่ลาวาแน่นอนเลย
พี่โก๊ตมาแข่งฟาร์มเหล็กกันไหม
ปั๊มเหล็กกำลังแข่งอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเจอลาวาเจอลาวา
<laughs> ผมนี่เหล็กตึมเลยอะ
จี
เหล็กอย่างเยอะ
เจอลาวาว่าละจีเลย จีจี ว้าว เจอลาวายาวเลย
<laughs> ระวังพี่
เฮ้ย
โอ้โหเหล็กรัวๆครับ โอ้โห เอฟเฟกต์อะไร